รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก มูลนิธิทำดี บริษัทดีซี เสนอ ร่วมสนับสนุนโดย การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า ใส่ใจทุกเรื่องกระเบื้องโสสุโก้
ถ้าผมไม่มีหนังไทยเนี่ย ผมคงติดยาดมกาว ผมไม่เคยเกลียดพ่อเกลียดแม่เลย ต่อให้คุณไปทำบุญมากี่วัดหรืออะไร แล้วคุณลืมพ่อลืมแม่เนี่ย คุณไม่เจริญหรอก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทำดีมีเฮนะครับ รายการที่จะตอกย้ำถึงการมีอยู่จริงของการทำความดี และรายการที่จะทำให้คุณได้รับรู้ถึงความดีงามของการมีชีวิตอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเปรียบชีวิตคนเราเหมือนกับต้นไม้ ถ้าจะให้เติบโตงอกงาม ต้นไม้นั้นก็ต้องอาศัยดิน ปุ๋ย น้ำที่อุดมสมบูรณ์นะครับ แต่สำหรับต้นไม้บางต้น แม้ว่าจะต้องเติบโตท่ามกลางความแร้นแค้น ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้าน แต่ต้นไม้นั้นก็ยังเติบโต แข็งแรง และที่สุดแล้วก็ยังให้ร่มเงากับพื้นดินรอบข้างได้อีกด้วยนะครับ เหมือนกับเรื่องราวของแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ ชีวิตของเขาเปรียบเสมือนต้นไม้ที่ไม่ได้ดินได้ปุ๋ยที่ดีเท่าไหร่นัก แต่เขาก็สามารถผ่านความไม่สมบูรณ์ตรงนั้นมาได้ ด้วยวิธีคิดที่แข็งแรง งดงาม มีความกตัญญูต่อบุพการีเป็นที่ตั้ง และที่สำคัญที่สุดนะครับ เป็นความกตัญญูที่ไม่มีเงื่อนไข วันนี้ทำดีมีเฮขอต้อนรับแจ็คแฟนฉันครับ ร่วมสนับสนุนโดย ปูนอินทรี เดอมันตรา สุดยอดความมหัศจรรย์แห่งชีวิต แจ็คเข้าวงการมากี่ปีแล้วครับ
10 ปีครับพี่หนุ่มครับก็มีความรู้สึกว่าตอนนั้นหนัก50
ครับ
กิโลครับผม
ครับ
ตอนนี้120
ก็สิ่งที่ได้รับจากวงการบันเทิง10 ปีก็คือเรื่องของน้ำหนักใช่ไหม
เริ่มหนักชัดเจนครับผมเปรียบเทียบง่ายๆคือต้องบอกว่าวงการบันเทิงนะพี่ให้อะไรหลายอย่างมากครับผม
ครับ ครับ
จากตอนเด็กๆเนี่ยเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ
อืม
ผมก็คือ เล่นหนังแฟนฉันเสร็จแล้วก็ไปโชว์ตัวก็มีคนดูแลมีคนเอ็นดูมีอะไรทุกอย่าง
ครับ ครับ
แต่พอโตขึ้นปุ๊บเราต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นครับผม
ครับ จากภาพลักษณ์ที่เราดูนะครับ
ครับ
นอกจากบุคลิกที่สนุกสนาน น่ารักเป็นกันเองแล้วเนี่ย ยังมีเรื่องของความกตัญญูด้วย
ก็ดีใจครับต้องบอกกันเลยว่าผมเนี่ยคือให้แม่ทุกเดือนครับ
ครับ ครับ
บอกไม่เคยบอกในรายการไหนนะให้เดือนละ 30,000
เดือนละ 30,000 บาทโอ้โห
ใช่ ให้พ่อเนี่ย
น่ารักมาก
3,000 อ่ะงงดิ
อ้าวทำไมถึงให้คุณพ่อน้อยจัง
ทำไมไอ้น่ะ พ่อจะชอบดูพรีเมียร์ลีกกับสเปน
อ๋อ กลัวคุณพ่อไปเชียร์บอล
ดูบอล ใช่คุณพ่อไปเชียร์บอลแต่เราก็มีความรู้สึกว่า สุดท้ายยังไงเขาก็เป็นพ่อ
ครับ ชีวิตในวัยเด็กของแจ็คเนี่ย เท่าที่พูดคุยกันมาเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นวัยเด็กที่สวยหรูเหมือนเด็กทั่วๆไปใช่ไหมฮะ
ผมต้องบอกว่าผมมีความรู้สึกว่าหนังไทยช่วยชีวิตผมไว้ครับ ถ้าผมไม่มีหนังไทยเนี่ย ป่านนี้ผมคงติดยา มีลูกไว ดมกาว
โอ้โห
อันนี้จริงๆเพราะสังคมเป็นแบบนั้น
ครับ
ผมต้องบอกว่าผมโชคดีที่ได้เล่นหนังไทยเพราะว่าผู้กำกับคนหนึ่ง
ครับ ครับ
คุณวิทยาทองอุยงที่ผมเคยด่าเขาว่าแว่นมองอะไร ที่เดินไปกับลูกน้องกินไอติมไปมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่เงี้ยปุ๊บผมก็ยืนอยู่แล้วก็แบบมองแว่น
ครับ ครับ เอ้า
ด่าเขาอย่างนี้เลย
ตอนนั้นกี่ขวบฮะ
10 ขวบครับผมแต่เขากลับบอกว่าเฮ้ยเล่นหนังสั้นให้พี่หน่อยเป็นหนังไทยแล้วผมก็ได้บอกเขาว่าเฮ้ยถ้าจะให้ผมเล่นน่ะเอามาก่อนดีว่า5 บาท
แน่
นี่ยังกวนอีก
แล้วเขาให้ไหม
เขาให้ครับ
ครับ
ก็เลยแบบเอ้ยทำไมเขาไม่โกรธวะเราก็ไปเล่นเกมแบบพอหมดปุ๊บก็ไปขอแบบพี่ขอ10
ครับ
บาทนะ
ครับ
เขาก็ให้มาค่าตัวตอนนั้นก็เป็น15 บาทหนังสั้นที่เล่นคือทำไมต้องเป็นตลก
ด้วยค่าตัว
15 บาทครับผม
โอ้โห เป็นนักแสดงที่มีค่าตัวสูงที่สุดในประเทศไทยแล้วมั้งเนี่ย
สูงสุดครับผม
ดูแล้วไม่น่าเชื่อ ว่าผมคือลูกสุดยอดดาวตลก ผมแบกความหวังของวงตระกูลเอาไว้
ผมว่าผมมีแววแบบการแสดงตั้งแต่เด็กอะแต่ก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะเข้าวงการบันเทิงก่อนหน้านั้นนะคือก็จะมีร้องเพลงขอเงินเขา5
เป็น อ๋อ
บาทเนี่ยผมแบบไปร้องเพลงหน้าบ้านพี่เงี้ยร้องเพลงแบบอีทวงไฟเงี้ย
ครับ เออ
ก็พี่ขอ5 บาทเขาก็จะให้กัน
อ๋อ
ชีวิตเราแค่คือแค่นี้เนี่ยแต่พอ หนังไทยเปลี่ยนชีวิตผมอย่างที่บอกไปทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยพอเริ่มมีเงินมีอะไรอย่างงี้
ครับ
ความสุข มันเริ่มมาไม่ใช่แค่เงิน
ครับ ครับ
เพราะสุดท้ายแล้วความสุขมันคือความรักของ
อื ม
คนในครอบครัวอย่างคุณพ่อคุณแม่ผมอะไรเงี้ย
ครับ
จริงแล้วผมว่า เงินซื้อความรักไม่ได้เราได้เงินค่าตัวนู่นนี่นั่นเรามาซื้อบ้าน
ครับ
ถึงแม้ว่าบ้านผมราคาเอาง่ายๆล้านหนึ่งนะ
ครับ
คือไม่ได้ก็คือแบบก็โอเคอะแต่ส่วนใหญ่ดาราบางคนก็จะเป็นบ้านหลังละ10 ล้านหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ผมว่าไอ้หลังเนี้ย มันอยู่แล้วมันมีความสุขอะ ต่อให้คุณไปทำบุญ มากี่วัดหรืออะไร
อืม อืม
แล้วคุณลืมพ่อลืมแม่เนี่ยคุณไม่เจริญหรอก
อืม ร่วมสนับสนุนโดยกรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายปตท.สผ.แจ็คครับและอะไรที่เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวทำให้เรามีวิธีคิดหรือว่าทำให้เราใฝ่ดีได้จนถึงทุกวันนี้
ครับ จริงๆแล้ว ไม่ใช่พระ
ครับ
หรือว่าไม่ใช่อะไรเลย
อืม
คนใกล้ตัวเราเองครับก็คือ
ใครครับ
พ่อแม่ผมครับผมคือผมมองว่าพ่อแม่ผมเนี่ยคือพระในใจที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะรู้สึกว่าถ้าเราทำผิดเนี่ย
ทำไม ครับ
เฮ้ยคนอื่นก็จะมองว่า
ครับ
เด็กคนนี้พ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวสำหรับผม
ครับ อะไรที่ทำให้แจ็คมีความรู้สึกอย่างนี้เพราะว่าพี่หนุ่มฟังจากที่แจ็คเล่าเนี่ยในวัยที่เป็นเด็กเนี่ยก็ดูเหมือนชีวิตก็จะมีปัญหาเหมือนกัน
ครับ ครับ
ถ้าจะเรียกว่าเป็นเด็กมีปัญหาในวัยเด็กเนี่ยได้ไหม
ได้ครับ
แล้วตัวเราเองก็เห็นบรรยากาศในบ้านก็มีทะเลาะเบาะแว้งกัน
ครับ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจริงๆแล้ว ผมไม่เคยเกลียดพ่อเกลียดแม่เลย
อืม
หรือแม่ผมทำอะไรไม่ดีอ่ะสุดท้าย ผมก็ยังมองว่าเขาเป็นพ่อแม่เราอยู่แต่เราต้องมองว่า เราก็เป็นเด็กเราก็แยกแยะออกเราก็อยู่ในส่วนของเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
ครับ ครับ
มันไม่มีเงื่อนไขอะไรที่แบบว่า
อืม
ผมจะต้องมองว่าพ่อไม่ดีเราก็ไม่เอาไม่นับถือเป็นพ่อหรือไม่นับถือเป็นแม่มันไม่ใช่ครับ
อืม อืม
มันเพียงแต่แค่ว่าเราให้รู้ว่าเราเป็นเด็กเรามีหน้าที่แค่นี้
ครับ
และเราเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่
แจ็คเคยบอกว่า ความกตัญญูของแจ็คไม่มีเงื่อนไข
คำว่าไม่มีเงื่อนไขคือผมรู้สึกว่า เราทำใจไม่ได้ทุกครั้งที่เราแบบไม่รักพ่อรักแม่หรือว่าไม่โทรหาพ่อหาแม่แล้วก็ความกตัญญูที่เราได้ทำทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันส่งผลให้เราได้รับแต่สิ่งดีๆครับผม
ครับ
ต่อให้คุณไปทำบุญ
อืม
มากี่วัดหรืออะไร
อืม
แล้วคุณลืมพ่อลืมแม่เนี่ยคุณไม่เจริญหรอก
อืม แจ็คครับวันนี้คิดว่าตัวเองเนี่ยตอบแทนบุญคุณพ่อแม่สมบูรณ์หรือยัง
ยังครับ ผมแจ็คแฟนฉัน พูดตรงนี้เลย ผมจะทำจนกว่า พ่อแม่ผมตายหรือตัวผมตายครับผม เพราะสุดท้ายแล้ว เงินซื้อชีวิตคนไม่ได้
ครับ
จุดจบของคน โลงสี่เหลี่ยมครับผม ทำเงิน100ให้พ่อให้แม่หรือว่าให้กี่หมื่นอะไรให้ไป
ครับ
คุณอยากทำตอน100 วันพ่อแม่คุณเหรอถ้าพ่อแม่คุณเสียไปแล้ว
ครับ
ทุกคนน่ะคิดเหมือนผมได้พูดเหมือนผมได้ก็มีแต่คุณต้องอย่าลืมนะว่าคุณต้องทำเลย
ครับ ครับ
คุณอย่าไปแบบว่าเฮ้ยแจ็ค มาพูดรายการอย่างเงี้ยก็ดูพูดได้มันดูเท่ แต่คุณต้องทำด้วยนะ
ทำตอนไหนฮะ
ทำเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องรอ
ในมุมมองทางพระพุทธศาสนามองว่าผู้ที่ให้ชีวิตนั่นคือผู้ที่มีพระคุณกับเรา เราเกิดมาได้เพราะว่ามีผู้ให้ชีวิต เพราะฉะนั้นอย่างโยมแจ็คนึกถึงคุณแม่แล้วมีโอกาสได้ไปกราบ มีโอกาสได้ไปตอบแทนคุณของมารดาหรือคุณของบิดา ย่อมเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นสิ่งที่ล้ำค่า เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ถ้าจะมองในทางหลักพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ตรัสสอนว่านิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา แปลเป็นภาษาไทยว่า ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี
ท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าพรวิเศษมีจริงก็คงไม่มีพรใดประเสริฐเท่ากับพรที่ได้รับจากบุพการีของเรานะครับเพราะพรเหล่านั้นเต็มไปด้วยความรักความเมตตาความปรารถนาดีโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน และถ้าใครยึดถือปฏิบัติเรื่องของความกตัญญูกตเวทีได้พรเหล่านี้ก็จะอยู่กับตัวและทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับอย่างเช่นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ที่ยึดมั่นในความกตัญญูกตเวทีโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับชีวิตที่มีคุณพ่อคุณแม่เป็นเหมือนพระที่อยู่ในใจเพราะฉะนั้นการออกนอกเส้นทางจึงเป็นไปได้ยากครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการทำดีมีเฮนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลาประมาณ 3 ทุ่ม 15 นาทีท่านผู้ชมสามารถติดต่อหรือแนะนำรายการได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอขณะนี้นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ผมรักคุณมากเลย
ขอบคุณมากครับ ต่อให้คุณไปทำบุญ มากี่วัดหรืออะไรแล้วคุณลืมพ่อลืมแม่เนี่ยคุณไม่เจริญหรอก ทำเงิน100ให้พ่อให้แม่หรือว่าให้กี่หมื่นเลยให้ไป
ครับ
คุณอยากทำตอน100 วันพ่อแม่คุณเหรอถ้าพ่อแม่คุณเสียไปแล้ว